เอาละฮะผมก็กราบสวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านกันด้วยนะครับ อยู่กับผม RezerKung และในวันนี้เราจะมาพักสมองจาก GTA V นะครับมาเล่น Roblox กันบ้างนะ มีท่านผู้ชมนะครับเรียกเรามาว่าอยากให้ผมเล่น Roblox เดี๋ยวผมก็จะจัดให้นะครับผมซึ่งนี่ก็จะเป็น map FRONTLINES นะครับโอ้โหซึ่งต้องบอกเลยว่าภาพสวยและโหแดดสเปคเครื่องเลยนะมาเดี๋ยวเราก็จะไปเริ่มเล่นกันเลยนะผมถ้าพร้อมแล้วไปกันเลย แล้วอ่ะมาแล้วอ่ะโอ้โหเขาบวกกันมันสุดเลยมันเต้นโอ้เชิดเชิดเชิดดูอะไรอ่ะอ๋อสีแดงคือแบบฝ่ายตรงข้ามฝ่ายศัตรูอุ้ยอุ้ยพี่พี่พี่อย่าเกย์ผมพี่อย่าเกย์ผมพี่พี่พี่โอ้ยเชิดพี่มาสองคนโอ้โห โดนเกย์แล้วอ่ะเกิดใหม่ดีกว่า โอเคโอเคเดี๋ยวรออยู่นะ เออเพื่อนทิ้งระเบิดเลยอ่ะเพื่อนทิ้งระเบิดเลยอ่ะเรามีประมาณ30ลูกนะเออ30นัดนะ ถ้าระเบิดที่เราตายงานกันนั่งตี้เลยก็ได้นะเพื่อน อุ้ย อุ้ยยิงมั่วมาแล้วว่ะตอนเนี้ยโอ้โห โอ้ยทำอะไรเพื่อนกูแบบเกย์เพื่อนกู โดนเกย์ไปอีกแล้ว อุ้ยแวบแวบ แน่คิดว่าจะไม่เห็นหรือไงฮะ คิดว่าจะไม่เห็นหรือไงอ่ะพี่ไหนแล้วอ่ะ เออหรือว่ามันหายไปแล้วนะครับผม โอเค อุ้ย อยู่ไหนกันอยู่ไหนกันออกมาสักดีๆนะ อย่ามาซุ่มซ่ามแถวนี้นะแอบอยู่หรือเปล่าฮะ ระวังนะระวังโดนเกนะครับผมอุ้ย อะไรวะสักอย่างอ๋อเสียงปืนเสียงปืนโอ้โหโอ้โหโอ้โหตายเฮ้ยเฮ้ยชิตโอ้โหเพื่อนเพื่อนเพื่อน แม่ โอ้โหทำอะไรอยู่ครับโดนเกไปดิโดนเกไปดิโดนเกไปดิ แน่อุ้ยสวัสดีครับ อุ้ยโดนเกโอ้ โอ้มันเป็นกับดักมันเป็นกับดักให้ล่อเรามาติดกับ โอ้โหมันมีตัวซุ่มอยู่นี่เองทำนาไปตี้กันเหลือเกินนะ ไม่เป็นไรไม่เป็นไรเลยเวลา2 นาที 50 วินาทีเช็ดโอ้เก็บไป1คิว มา อุ้ย แก๊ส แน่ได้ที่แอบแล้วที่แอบดีๆที่เองอ่ะ ใครจะเข้ามาก็เข้ามาเลยนะฉันมีที่แอบของฉันอยู่แล้วอ่ะ พอเหอะเดี๋ยวโดนเกม โอ้ยสไลด์มาเลยเหรอโอ้สไลด์มาเลยเหรอรถถุยหลังไปดิโอ้ยเช็ดเช็ด พี่โอ้โห ตาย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 กูเนี่ยตาย มาไปเริ่มใหม่เริ่มใหม่เราต้องจัดการพี่เขาให้ได้โอ้โห นี่เห็นแวบๆนะ อยู่ไหนกันอ่ะโอ้โหโอ้ยเชี่ยนิวเคลียร์เหรอโอ้วิ่งกันละนาวเหรอตอนเนี้ยวิ่งกันละนาวอ่ะซ่อนเนียนกันหรือไงเฮ้ย โอ้โหทุกคน เมื่อกี้เกือบตายแล้วไหมล่ะ ดีนะวิ่งหนีทันโอ้โหเก้าอี้ฉบับประเทศไทยนะครับผม เราสามารถมาตรงนี้ได้นะรอดูว่าจะมีคนมาหรือเปล่า แต่ไม่ได้มีคนมานะผมมันก็จะเดินทางตามเวลานะ วิ โอ้มีคนมาเนี่ย มีคนมาเนี่ยฮัลโหลมีคนอาชีพเป็นแน่เจอศพคนครับถือกระสุนไว้ทุกคนไปอาวุธพร้อมอาวุธพร้อม เอออยู่ไหนกันนะอยู่ไหนกันนะอยู่ไหนกันนะ อุ้ยโอ้นี่ไงเจอแล้วเจอแล้ว เออตายไปดิตายไปดิตายไปดิ อุ้ยโอ้เกือบแล้วเกือบโดนตุ๋ยแล้วเมื่อกี้อะมันมีเมื่อกี้เกือบโดนตุ๋ยแล้วนะฮะ โอ้โห แถวนี้คือแบบราชาตุ๋ยมีเยอะไงทุกคนโดนตุ๋ยทีนี้ ตูดแหกแน่นอนนี่ไงนี่ไงเจอแล้วโอ้โหโดนฟันหน้าไปทีนึง เอ้า เอ้าเฮ้ยโดนตุ๋ยเอ้า โอ้โหเอ้ยโดนตุ๋ยกันแล้ว เกินไปก่อน โอ้ยเช็ดมีประมาณ1 นาทีแล้วผมโอ้โหไม่ได้เลยทีมฟ้าต้องได้เปรียบนะผม มาเลยมาเลยเราจะไม่มีทางแพ้เด็ดขาดนะครับผม โอเคตรงนี้ก็จะเป็นที่รกร้างนะไม่ค่อยมีใครใช้กันแล้ว โอ้ยศพคนโอ้ยโอ้ยอุ้ย อุ้ย HP ลดเลย มาดิโอ้โอ้โอ้ โดนเกโดนเก เอาไม่เอาไม่เอาไม่ เมื่อกี้โดนฝั่งประตูเขาสั่งมาว่าให้มาตุยจุดผมนะฮะ วิอะไรวะอย่างเงี้ย ไม่มีอะไร โอ้โดนชิบหายแล้วเอาไงดิเอาไงดิ ไปไหนจ๊ะเอ้า อุ้ยโดนตุ๋ยอะไรอีกแล้วอ่ะโดนกับดักแต่ก็ชนะมาได้นะฮะ เอาเลยฮะเราก็จบสกอร์กันไปด้วยที่298นะฮะต่อ188นะฮะซึ่งผมก็ได้ที่4เลยนะครับเป็นที่โหลเพราะว่าผมเพิ่งเริ่มในตอนแรกไง เดี๋ยวถ้าเล่นต่อไปนะครับอาจจะมีแววว่าจะเป็นนักแข่ง e-sport แห่ง map ที่จริงก็ได้นะครับผมแต่ตอนนี้คือผมกำลังเพิ่งเล่นนะครับไม่ถึง10 นาทีด้วยซ้ำนะ ถ้าเล่นแบบ1คนอาจจะเป็นแบบราชาก็ได้นะครับผม โอ้โห ถือว่ามีสเต็ปพอใช้ได้เลยนะฮะ เอาละครับผมสำหรับใครที่ชอบคลิปนี้นะฮะก็ฝากกดไลค์กดติดตามกด Subscribe ผมด้วยนะฮะแล้วเจอกันใน EP หน้านะฮะขอบคุณครับ